สวัสดีครับ ผมนายอัครบุตรอาถานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาทั้ง ห้า ปรัชญานะครับที่ผมได้ศึกษามา เริ่มแรกเลยก็คือปรัชญาสารัตถนิยมนะครับหรือว่า existentialism ซึ่งปรัชญานี้นะครับจะยึดเนื้อหาเป็นหลักสำคัญของการศึกษา ซึ่งเป็นเนื้อหาที่สำคัญนั้นจะต้องเป็นเนื้อหาที่ตกทอดทางมรดก และต้องเป็นเนื้อหาที่ควรค่าแก่การถ่ายทอด ไม่ใช่ว่าจะเป็นเนื้อหาไหนก็ได้ที่ถ่ายทอดมาทางมรดกตกทอดจากรุ่นก่อนๆหรือว่าวัฒนธรรมก่อนๆอะไรก็ได้นะครับ จะจะต้องเป็นวัฒนธรรม องค์ความรู้ที่สืบต่อกันมา และเป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่ามีความเป็นจริงอยู่ด้วย แล้วก็หลักการของปรัชญาสารถานิยมนะครับ คือการเรียนรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ การปลูกฝัง การเรียนรู้อย่างหนัก การทำงานอย่างหนัก และการเรียนรู้ของครูก่อน เริ่มต้นจากครูก่อน ครูผู้ที่จะเสนอวิชาหรือว่าสั่งสอนคนอื่น หรือถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้อื่น ครูผู้นั้นจะต้องมีการตกผลึกขององค์ความรู้นั้นด้วยนะครับ แล้วก็ปรัชญาที่สองนะครับก็คือ perennialism นะครับก็คือลัทธินิรันดร์นิยมนะครับ ซึ่งปรัชญานี้จะสนใจเรื่องเหตุผลมาก จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็น a world of reason แล้วก็ปรัชญานี้ตามชื่อครับก็จะเน้นในเรื่องความเป็นจริง ความเป็นนิรันดร์ยกตัวอย่างเช่น ปรัชญาในทางของศาสนา สอนให้คนเป็นคนดี ก็จะมีความเป็นนิรันดร์ก็คือ ตามความเชื่อของศาสนานี้ สอนให้คนเป็นคนดี สอนให้คนเป็นคนซื่อสัตย์ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ว่าจะมีการสื่อความหมายหรือว่ามีการถ่ายทอดในปีใด ๆ ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมก็คือทำให้คนเป็นคนดี แนวคิดของปรัชญานี้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง แบบด้วยกันใหญ่ๆนะครับก็คือแบบแรกจะไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยนะครับแต่ว่าจะเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีสติปัญญา มีความรู้ มีเหตุผลในตัวของมนุษย์เอง ส่วนทางที่ สอง ก็จะเชื่อแล้วก็ยึดหลักทางศาสนา อย่างเช่น นิกายคาทอลิกจะเชื่อว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเหตุผลเป็นเป้าหมายของชีวิต ซึ่งลัทธิรัตตนิยมเนี่ยนะครับหรือปรัชญานี้จะมุ่งหลักนะครับสร้างคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นคนที่แท้จริง แล้วก็การศึกษาคือการส่งเสริมพลังงานธรรมชาตินะครับที่พัฒนาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าตามปรัชญานี้ก็คือจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนหรือว่านักเรียนนะครับได้พัฒนาความดีที่มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มุ่งไปสู่ความดีงามอันสูงสุด เพราะว่าเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความดีมีสติปัญญา แล้วก็อ้างอิงจากหลักศาสนาที่สอนให้ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ ปรัชญาที่สามนะครับก็คือ progressivism หรือพัฒนาการนิยมนะครับ ปรัชญานี้นะครับจะเชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างบนโลกมีการเปลี่ยนแปลง แม้แต่การเรียนรู้ของมนุษย์เราก็ต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนแปลงยังไง ยกตัวอย่างเช่น ความรู้จริงที่สูงสุดจะไม่แน่นอนนะครับ คือมนุษย์เราหรือผู้ที่เรียนรู้จะต้องลงมือทำเท่านั้น เมื่อลงมือทำก็จะเกิดองค์ความรู้ และถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเราจะเกิดองค์ความรู้เดิมๆ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการกระทำของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำกับข้าวโดยใช้สูตรเครื่องปรุงเดิมๆน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำตาลหนึ่งช้อนเราก็จะได้รสชาติเหมือนเดิมแต่ถ้าเราเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในการปรุงรสอาหารเราก็จะเกิดองค์ความรู้ใหม่แล้วก็รสชาติของอาหารใหม่ครับผมต่อไปนะครับก็คือปรัชญาที่สี่นะครับก็คือ Reconstructionism นะครับก็คือปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมซึ่งปรัชญานี้นะครับจะมุ่งเน้นในการสร้างสังคมใหม่ซึ่งเป็นสังคมใหม่ที่จะต้องเป็นสังคมที่เป็นประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสังคมแห่งการศึกษาซึ่งครูต้องเป็นบุคคลที่จะทำให้เด็กมองเห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะสร้างสังคมใหม่ในวิถีทางของประชาธิปไตยมีวิธีการและเป้าหมายการศึกษาจะต้องเป็นไปตามรูปแบบและการแก้ไขวิกฤตทางวัฒนธรรมที่เป็นอยู่สอดคล้องกับการค้นพบใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ซึ่งปรัชญานี้นะครับก็มุ่งเน้นให้การสร้างสังคมใหม่เนี่ยอยู่ในระเบียบค่านิยมให้มันทันสมัยขึ้นกับในโลกปัจจุบันและการศึกษาครับจะต้องมีการสร้างวัฒนธรรมที่ดีงามขึ้นไม่เชิงว่าสร้างครับแต่จะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีขึ้นหรือจะสร้างวัฒนธรรมใหม่แต่จะต้องเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่อยู่ในความดีงามแล้วก็ต้องเป็นประชาธิปไตยครับผมต่อไปนะครับก็คือปรัชญาที่ห้านะครับก็คือ existentialism นะครับก็คือปรัชญาอธิภาวะนิยมนะครับปรัชญานี้นะครับจะเชื่อและก็ให้ความสำคัญกับองค์ประกอบที่จะทำให้มนุษย์มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเพราะเชื่อว่ามนุษย์ไม่ใช่วัตถุแต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกมีความต้องการองค์ประกอบที่สำคัญของของลัทธินี้นะครับก็คือความเสรีภาพความเสรีภาพความรู้สึกซึ่งปรัชญานี้นะครับก็คือปรัชญาที่จะยอมรับในการตัดสินใจของบุคคลหรือคนอื่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดบุคคลใดบุคคลหนึ่งตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลนั้นจะต้องมีการรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองกระทำด้วยต้องยอมรับผลกรรมต้องยอมแก้ในสิ่งที่ตนเองกระทำเพราะปรัชญานี้เชื่อถึงเสรีภาพของทุกคนทุกคนสามารถที่จะรับหรือปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ทุกคนมีสิทธิ์เสมอภาคกันและก็ปรัชญานี้นะครับเชื่อว่าความดีความชั่วไม่ใช่ตัวกำหนดหรือว่าตัวเกิดมนุษย์เราขึ้นแต่เป็นสติปัญญาเป็นสัญชาตญาณเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นอารมณ์ซึ่งปรัชญานี้นะครับยังให้ความหมายอีกว่ามนุษย์เรานะครับอยู่กับปัจจุบันและอนาคตซึ่งอดีตเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายแล้วอดีตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วมีเพียงปัจจุบันและอนาคตที่มนุษย์เราสามารถแก้ไขแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจทำแล้วก็รับผิดชอบแก้ไขในสิ่งนั้นๆได้ครับต่อมานะครับก็คือปรัชญาที่ห้านะครับก็คือ Buddhism หรือว่าพุทธปรัชญานะครับซึ่งปรัชญานี้จะสอนให้เรายอมรับในความเป็นจริงเข้าใจในธรรมชาติของความเป็นจริงอยู่ในโลกของความจริงก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับก็คืออะไรอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงของโลกใบนี้ของสิ่งของใบนี้ยกตัวอย่างเช่นมีเกิดก็ต้องมีตายมีสุขก็ต้องมีทุกข์ส่วนทุกขังก็คือความเป็นทุกข์ทุกคนย่อมต้องได้รับกับความเป็นคนต้องได้เจอกับการจากลาไม่มีใครที่จะมีความสุขตลอดทุกคนต้องยอมรับกับความเป็นทุกข์เมื่อเราเจอกับความเป็นทุกข์ต่อมานะครับก็คืออนัตตาคือความไม่เป็นของตนเองคือไม่มีสิ่งใดในโลกครับจะเป็นของเราอย่างนิรันดร์ถ้าเราไม่จากไปก่อนสิ่งนั้นก็ต้องจากไปก่อน นะครับ อย่างเช่นการเกิดการตาย ถ้าเราไม่ตายก่อนเขาก็ตายก่อน หรือสิ่งของนั้นถ้าเราไม่ตายก่อนสิ่งนั้นก็อาจจะสลายไปก่อน ซึ่งปรัชญานี้นะครับได้อยู่ประหล่อหลอมวิถีดำเนินชีวิตของคนไทยมาอย่างช้านาน แทบจะปลูกฝังกับคนไทยทุกคนในเรื่องของพุทธปรัชญา เพราะเราเกิดมาเราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เรียนเรื่องเกี่ยวกับความไม่เที่ยง จึงทำให้ปรัชญานี้มีความสำคัญมากในสังคมไทยปัจจุบันครับผม